เมียคบชู้ เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม หกสิบเอ็ด เช้าวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งผมตื่นเช้า พาลูกอาบน้ำ เตรียมตัวไปโรงเรียน เราเองก็เตรียมตัวไปทำงาน ส่วนภรรยาออกไปทำงานตั้งแต่เช้า คือเขาจะต้องออกไปทำงานก่อน เจ็ดโมงเช้า อาทิตย์ละหนึ่งวัน แล้วแต่เวร แต่สิ่งที่ผิดปกติคือ วันนี้เขาลืมเอาโน้ตบุ๊กไปด้วย โดยปกติแล้ว ผมจะเชื่อใจภรรยานะ ไม่เคยเช็คอะไร ก่อนหน้านี้ภรรยาก็ทำตัวแปลกๆ คือล็อกโทรศัพท์ปิดเสียง คุยแปลกๆ กับใครก็ไม่รู้พอถามก็บอกว่าคนที่ทำงานทั้งๆที่คุยต่อหน้าผมนี่แหละ เช้าวันนั้นผมจะเปิดเว็บอ่านข่าว ด้วยความขี้เกียจและรอลูกตื่น เลยเอาโน้ตบุ๊กภรรยามาเปิดดู แต่เวรกรรมมันมีจริงครับ เขาดันล็อกอินเฟซบุ๊กค้างไว้ ผมจึงจับได้ว่าภรรยามีชู้ในที่ทำงานเดียวกัน และที่เจ็บปวดมากกว่าการนอกใจ เอาลูกไปรับรู้ด้วย แต่ละคำ แต่ละข้อความที่เขาคุยกัน เรียกกันผัวเมีย มันเหมือนเอามีดมากรีดลงกลางหัวใจผม มันทรมานสับสนมากในนาทีนั้น ไม่คิดว่าภรรยาที่อยู่กินกันมา มีลูกด้วยกันกำลังน่ารัก จะมาทำเรื่องบัดซบแบบนี้ได้ โกรธเกลียดโมโหมากๆ ใจคิดอยากจะไปยิงมันให้ตายทั้งคู่ในนาทีนั้นเลย วันนั้นผมตัดสินใจ พาลูกหนีไปอยู่บ้านน้องในกรุงเทพมหานคร และโทรไปบอกแม่ยาย แต่ที่พีคมากกว่านั้นคือ แม่ยายรู้เรื่องก่อนผมสามเดือนแล้ว แต่ไม่บอกผมกลัวจะมีปัญหา ผมนี่อึ้งเลย พูดอะไรไม่ออก ใน เฟซบุ๊ก ผมเปิดไปดูแชทของเขากับคนหลายๆ คนที่เขาสนิท เชื่อไหมว่าคนสนิทในที่ทำงานเขา มันรู้กันหมด พูดคุยกันเรื่องนี้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งที่ผู้ชายก็มีเมียมีลูกแล้ว ภรรยาผมก็มีลูกมีผัว ผมนี่ อยากจะกระทืบเรียงตัว ที่จริงรายละเอียดมันเยอะกว่านี้ เอาเป็นว่าช่วงนั้น ผมนี่อยู่ในนรกเลย เสียใจเศร้าหดหู่ ลูกก็พลอยเป็นไปด้วย เขาคงรับรู้ได้ว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นขณะที่ผมหอบลูกหนีออกมา ภรรยาผมพอเขารู้ก็พยายามติดต่อผมร้องห่มร้องไห้ ผมก็คุยนะ แต่ผมก็รู้ว่าเขาคงเสียใจแค่จะไม่ได้อยู่กับลูก ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรหรอก เพราะราคามันขึ้นสมอง แต่ด้วยความที่ยังมีอะไรค้างคาหลายอย่าง คือเอาจริงๆนะ คนที่แต่งงานกันเป็นครอบครัว มันจะเลิกกันง่ายๆ ไม่ได้หรอกครับ มันมีภาระผูกพันหลายอย่าง ผมจึงนัดคุยที่บ้าน เขาก็มา ผมก็ทำอะไรหลายอย่าง เขาก็แถๆไปแหละ คุยไปคุยมาทะเลาะกันใหญ่โต ถึงขั้นตีกันละครับ แต่ก่อนเวลาโมโหเขามาตีผม ผมจะไม่สู้หรอก แต่ตอนนี้หรออารมณ์นั้นไม่ยิงทิ้งก็ดีแล้ว เอาละคุยไป คุยมาเขาบอกว่าอยากอยู่กับลูกแล้วจะเลิกกับชูนั่น ผมจึงให้เขาพาไปเจอมัน วันนั้นผมก็ไปหาไอ้ชูนั่นที่บ้านเลย ก็ไปคุยกับมันมันไม่ยอมรับ พอทำหนักๆเข้า ก็บอกว่าภรรยาผมเริ่มเรื่องนี้ก่อนอีก อันนี้ผมเชื่อมันนะ เพราะก่อนจะแต่งงานผมก็จับได้ว่าเขาเอาผู้ชายมานอนที่หอพัก สมัยนั้นทำงานที่กรุงเทพมหานครจับได้ก็แบบนี้แหละ อีรอบเดิม แต่ครั้งนั้นผมก็เฉยๆ เพราะเรายังเป็นแค่คนคบกันยังไม่มีลูกกัน หลังจากนั้นก็เกิดเรื่องราวมากมาย ดราม่า รุนแรง เยอะ ถ้าจะให้เล่าคงต้องยาวมาก เอาเป็นว่าหนัก ครับ ในที่สุดก็ได้บทสรุป คือภรรยาขอโอกาสแก้ตัว จะเลิกติดต่อ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับชู้อีก แต่เชื่อไหม ผมจับได้ตลอด เปลี่ยนแอปคุยไปเรื่อย ชั่วจริงๆ จนเวลาผ่านไปหนึ่งเดือน เรื่องมันก็เกิดอีกรอบ ผมไปเจอรูปภรรยากับชู้นั่งกอดกันในเบาะหลังรถ คันที่ผมจ่ายเงินผ่อนแถมปิดงวดให้ และที่พีคกว่านั้น เมียผมนี่แหละเป็นคนถ่ายสุดไหมครับ ผมนี่ยืนขึ้นเลย ผมโกรธมาก บุกที่ทำงานเลยครับ หลักฐานครบรูปบทสนทนาคลิปเสียง วันนี้จะเอาพวกมันตกงานให้ได้ ก็เอาให้ไม่มีจะกินกันเลย ในใจนี่คิดไปเรื่องหาคนมายิงมันแล้ว เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตครับ โกรธมาก แหมสาบสาบานสารพัด สัญญากับผู้หลักผู้ใหญ่สดิบดี รวมๆว่าเมียมีชู้ที่ตลกคือแม่ยายรู้ไม่บอก คนที่ทำงานมันเห็นเป็นเรื่องธรรมดา ออกแนวส่งเสริมด้วยสุดๆ ไอ้ชูก็ทำมึนๆแต่มาทราบทีหลังว่าทำแบบนี้มาตลอด เมียมันแม่ยายก็เอือมระอาแต่เลิกก็ไม่ได้ มีพันธหลายอย่างทั้งบ้านรถ แถมมันทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้อ ไม่เลวจริงทำไม่ได้นะครับ เมียผมก็เอาสนุกไง ปากหวาน เอาใจเก่ง สงสัยเอาเก่ง หลงไหลนึกว่าได้ของดี ดีนะมันไม่ย้ายไปอยู่ด้วยกัน ไม่ติดเรื่องลูกหนี้ผมจะแถมข้าวสารให้มันเลย ไปสะพีเน่าลงผูก ได้อยู่กันกันจริงๆแล้วจะหนาวเร็วพอกัน ที่พีคสุดๆคือ วันที่ผมหอบลูกหนี ภรรยาผมกับชู้ มันก็ยังไปด้วยกัน อันนี้ไม่เท่าไหร่ ไอ้ชูพาไปแจ้งความด้วย อันนี้สุดจริง แล้วก็ตอนที่เจอรูป อ๋อเรื่องตลกคือตลอดระยะเวลาหลังจากจับได้ และกลับมาอยู่ด้วยกัน ผมโดนทำร้ายร่างกายตลอด แต่มีสู้กลับนะพักหลังๆ เรื่องที่โกรธมากคือลูกผมเรียกชูว่าป่าปา อันนี้พูดไม่ออกจริงๆ จริงอย่างโบราณท่านว่าช้างสารงูเห่าข้าเก่าเมียรักอย่าได้วางใจ ฝากถึงคนที่กำลังมีชู้เป็นชู้ หรือคิดจะมี ห้ามใจตัวเองเถอะครับ เวรกรรมมีจริงนะ คนที่ทุกข์ไม่ใช่ใคร แต่มันคือเราคนรอบข้างเรา และลูกคือคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ที่ผมว่าเวรกรรมมันมีจริงนั้นคืออะไร และวิธีแก้ไขอย่างไร เพื่อประนีประนอม และรักษาครอบครัวไว้ เวลาที่เรามาขอคำปรึกษา คำแนะนำที่เราจะได้คือเลิกมันฟ้องมันเอาลูกมาเลี้ยงลูกเองได้ลูกไม่ต้องมีแม่ก็ได้ อันนี้ผมก็เห็นด้วยนะถ้าจะเอาแบบศักดิ์ศรีค้ำคอ ฉันลูกผู้ชายอย่าไม่ได้เมียมันชั่วแบบนั้นก็คงได้ แต่ผมไม่คิดอย่างนั้นซะทีเดียว เรื่องโกรธหนักโกรธแน่จำจนวันตาย แต่โชคดีที่ผมยังคุมอารมณ์ตัวเองได้แต่จำจนวันตายแน่ ในกรณีของผมสิ่งที่ภรรยาทำลงไปมันเกินให้อภัยจริงๆ ครับ อย่างที่ผมบอกกรรมมันมีจริงยิ่งกรรมสมัยนี้มันมาเร็วซะด้วยหลังจากที่มีเรื่องรูปผมก็บุกถึงที่ทำงานเอาเรื่องเข้าคณะกรรมการสอบ แต่ผมไม่ส่งหนังสือเข้าไปกลัวภรรยาโดนไล่ออกแต่จะปล่อยเลยก็คงไม่ได้ หลังจากนั้นชีวิตเขาก็วุ่นวายอับอาย ต่อให้ไม่มีใครพูดต่อหน้าก็เถอะ คนเขาก็รู้อยู่ดีเป็นทุกข์ แล้วคุณคิดหรอว่ามีเรื่องขนาดนี้ไอ้ชู้มันจะแอนอกรับ ตรงกันข้ามมันไม่กล้าสู้ความจริงด้วยซ้ำมันไม่โง่ทิ้งเมียทิ้งลูกมาเอาภรรยาผมหรอก เมียมันหาเงินเก่งซะด้วยไม่นอกใจมันอีก ทั้งๆที่มันเลวขนาดนี้ไม่เหมือนของผม หลังจากเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรอะไรมันก็ชัดขึ้น ภรรยาผมเขาได้ลิ้มรสของผลกรรมที่ก่อไว้นี่ไม่นับกรรมที่รออยู่ในนรก กับกรรมที่ผูกกับผมไว้ในชาตินี้เขาเองเป็นทุกข์จากเรื่องที่ทำงานเรื่องที่ผมไม่มีวันจะเชื่อใจเธอได้อีก เรื่องที่ลูกหลุดพูดชื่อชู้อยู่บ่อยๆลูกดื้อและต่อต้านแม่ตีแม่กัดแม่ โดยเฉพาะผมนี่เองแอบกำหนักในรูปแบบของสิ่งมีชีวิตเลยล่ะ สามเดือนแรกนี่ผมนี่จิตเวชดีนี่เองผมขุดทุกวันทิ่มแทงสารพัดเอาให้สะสมและตอนนั้นผมไม่สนด้วย คิดในใจว่าทนไม่ได้ก็ไปซะผมสนใจแต่ลูก เขาก็ได้รับความทุกข์ทรมานเท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะโดนทำร้ายจิตใจได้ หลายเดือนเข้าภรรยาผมก็ยิ่งพยายามมากขึ้นที่จะผสานรอยร้าวครอบครัว เขาทำทุกอย่างครับหลังมือเป็นหน้ามือและทำสม่ำเสมอมากขึ้น แต่ผมเองนี่แหละ ยิ่งหนักเข้าทุกวันมีเรื่องมากระทบนิดหน่อยนี่ไฟลามทุ่งครับระเบิดลงทันที ผมต้องใช้เวลาเกือบเจ็ดเดือนในการลดความเดือดในใจตัวเองลงมา แต่มันไม่มีวันลืมนะครับความระแวงความโกรธความไม่ไว้ใจมันไม่หายไปไหนเลยวนเวียนอยู่ในหัวจนทุกวันนี้ แต่เมื่อเราเลือกที่จะให้โอกาส เราเลือกที่จะก้าวต่อไปเพื่อลูกผมก็ควรหยุดเช่นกัน ผมเลยเลิกพูดเรื่องนี้พยายามหากิจกรรมให้ครอบครัวให้อภัยเขาในสิ่งเล็กๆน้อยๆ ไม่ใช่ว่าลืมนะ ผมไม่จบง่ายๆหรอกกับเรื่องนี้ ผมแค่พยายามเข้าใจคำว่ามนุษย์มากขึ้น และตราบใดที่ไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก เท่านี้ผมถึงหลุดออกจากบ่วงแห่งความพยาบาทมาได้และใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้น ผมไม่รู้หรอกว่าเขาจะทำอีกไหมแต่ที่ว่าคนเคยทำแล้วเขาทำได้อีกมันก็มีความจริงอยู่สุดท้ายภรรยาผมก็ยืนยันจะอยู่กับผมกับลูกรักษาครอบครัวไว้ ผมเองก็โอเคนะ อยากให้ลูกมีพ่อมีแม่แท้ๆ มีความมั่นคงในชีวิต ผมก็ต้องทนจัดการกับความรู้สึกของตัวเองให้ได้ และก้าวต่อไป วิธีคิดของผม หนึ่งไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆ แม้แต่ชีวิตของเรา วันหนึ่งเราจะต้องเสียมันไป สอง ไม่มีใครไม่เคยทำผิดพลาด ผิดแล้วก็ผิดซ้ำได้ ไม่แปลก ตัวเราก็เช่นกันจงให้อภัย สาม คนเราสามารถกลับมารักกันได้อีก แค่เอาใจใส่กันให้มากขึ้น ยอมรับข้อบกพร่องของตนเอง แล้วแก้ไขมันซะ สี่ การขุดคุยอดีตไม่มีประโยชน์ต่ออนาคต จงเรียนรู้อดีตเป็นบทเรียนหาทางป้องกัน ห้า อดทน อดกลั้น แล้วช่วงเวลาหลายๆจะผ่านไป หก อย่าคิดว่าลูกไม่เป็นไร เลี้ยงคนเดียวได้ อย่าเห็นแก่ตัว ลูกมีสิทธิ์ที่จะได้รับความอบอุ่นจากพ่อและแม่เขาไม่ได้ผิดอะไร อย่าให้ความผิดพลาดของพ่อหรือแม่มาสร้างรอยแผลในใจให้เด็ก ทุกวันนี้ผมกับภรรยารักกันดี เอาใจใส่กันมากขึ้นด้วยซ้ำ เข้าถึงกันมากขึ้น ส่วนเรื่องบนเตียงสำหรับผมเฉยๆ ดีกว่าไม่มีนะ ตอนแรกๆ ก็รังเกียจประมาณหนึ่ง แต่พอมาคิดดูมันไม่ใช่สาระสำคัญ ครอบครัวสำคัญกว่า แต่ถ้าเลือกได้ อย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในครอบครัวเลยครับ มันจะเหมือนรอยด่างในชีวิตเป็นแผลเป็นในใจของทุกคน ตัวผมเอง ทุกวันนี้ก็ยังคิดวนเวียนอยู่ แต่เวลามันคิดขึ้นมา ผมจะพยายามเบี่ยงเบนความสนใจตัวเอง เดี๋ยวมันก็สงบไปเอง ตอนนี้ผมวางสายสืบไว้ทั่ว แอบทำเรื่องบางเรื่องที่ภรรยาไม่รู้เพื่อป้องกันการกำเริบ หวังว่าเรื่องราวของผมคงจะช่วยให้ใครที่เจอปัญหาเดียวกันกับผม ฉุกคิดและหาทางออกร่วมกันได้ รักษาครอบครัวไว้เถอะครับ คิดถึงลูกให้มาก สวัสดี